คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA เช้าวันพฤหัสบดีของสหรัฐอเมริกาครับ เป็นการพบกันระหว่างชิคาโกบูลครับ เปิดบ้านยูไนเต็ดเซ็นเตอร์ตอน แปดโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการเยือนของทีมขวัญใจมหาชน แอล เอ Lakers โดยเจ้าบ้านชิคาโกบูลครับโค้ชคือบิลลี่เดนแวนครับ วันนี้จะได้ดวลกับดาวินแฮมโค้ชของเลเกอร์สครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับ ไปดูผลงานเกมล่าสุดของทางด้านชิคาโกบูลครับ ก็สร้างเซอร์ไพรส์บุกไปเยือนทีมแกร่งอย่างฟิลาเดลเฟียเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยแปด ต่อ หนึ่งร้อยสี่ แบบพลิกล็อกครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นทางด้านโคบี้ไว้ ยี่สิบสี่ แต้ม แปด รีบาวด์ เก้า แอสซิสต์ เสริมด้วยนิโคลาวูเซวิชเซนเตอร์ตัวเก่งของทีม ยี่สิบสาม แต้ม แปด รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์ครับ และแม่ทัพของทีมชิคาโกอย่างเดมาเดโรซาน สิบห้า แต้ม สี่ รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์ สุดท้ายชิคาโกบูลบุกมาพลิกล็อกชนะฟิลาเดลเฟียได้แบบเหลือเชื่อ ส่วนผลงานของ แอล เอ Lakers ในเกมล่าสุดครับก็เปิดบ้านเจอกับนิวยอร์กนิกส์ครับ แม้จะดูเป็นต่อแต่สุดท้ายก็แพ้ไปแบบพลิกล็อกเช่นกัน หนึ่งร้อยเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสี่ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็น เอ ดี ครับแอนโทนีเดวิสกดไป สามสิบสอง แต้ม สิบสี่ รีบาวด์ สอง แอสซิสต์ เป็นดับเบิลดับเบิลแต่นั่นก็ไม่เพียงพอครับ เสริมด้วยคิงเจมส์เลบรอนเจมส์ ยี่สิบห้า แต้ม สิบเอ็ด รีบาวด์ สิบเอ็ด แอสซิสต์เป็นผลงานระดับทริปเปิลดับเบิลในวัย สามสิบแปด ปีครับ แต่ก็ไม่สามารถช่วยทีมชนะได้ครับ สุดท้ายเลเกอร์แพ้คาบ้าน ผู้เล่นตัวจริงถูกส่งมาแล้ว point guard ฝั่งชิคาโกเป็นอเล็กซ์คารูโซวันนี้จะได้ดวลกับเดียนเจโลรัสเซลครับ ตำแหน่งนี้เกมรุกต้องยกให้กับรัสเซลแต่เกมรับถือว่าอเล็กซ์คารูโซโดดเด่นกว่ามาก ชูตติ้งการ์ดวันนี้โคบี้ไวท์ครับเกมที่แล้วเล่นดีมากจะได้ดวลกับแคมเรดิชของเลเกอร์สครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งของเลเกอร์สที่ไม่ได้มีความโดดเด่นครับโคบี้ไวท์สู้ได้ ไปที่ตำแหน่ง small forward แม่ทัพของชิคาโกบูลอย่างเดมาโดโรซานครับ วันนี้จะได้ดวลกับโทเรียนปรินซ์ครับ ในตำแหน่งนี้ก็ต้องบอกว่าเดมาโดโรซานฝั่งเจ้าบ้านชิคาโกบูลเหนือกว่าชัดเจนครับ ไปกันต่อที่ตำแหน่ง power forward ครับแพทริกวิลเลียมส์ของชิคาโกบูล จะได้ดวลกับคิงตลอดกาลครับเลบรอนเจมส์ครับตำแหน่งนี้แน่นอนครับเลบรอนเหนือกว่าแพทริกวิลเลียมแบบชัดเจนเช่นกัน และไปที่ตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในครับน่าจะเดือดที่สุดในตำแหน่งนี้นิโคล่าวูเซวิชครับจะได้ดวลกับมหาเทพ เอ ดี แอนโทนีเดวิสครับอย่างไรก็ตามสูสีมากในตำแหน่งนี้แต่ เอ ดี ดูดีกว่าเล็กน้อย ผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านชิคาโกบูลครับยังคงไม่มีคนสำคัญอย่างเทพบุตรเซกลาวีนครับกลับมาได้หลังวันที่ ยี่สิบแปด ธันวา ส่วนเกฟวินเซนต์ของ แอล เอ Lakers ก็ยังไม่สามารถกลับมาลงสนามได้จากอาการเจ็บเข่าครับ เอาละครับไปดูโฉมหน้าตัวจริงที่เป็นไปได้ในวันนี้ครับที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับชิคาโกบูล line-up นี้ประกอบไปด้วยอเล็กซ์คารูโซโคบี้ไวท์เดมาเดโรซานแพทริกวิลเลียมและนิโคล่าวูเซวิชครับ ชิคาโกบูลรั้งอันดับ สิบสอง ในสายตะวันออกชนะ สิบเอ็ด แพ้ไป สิบเจ็ด เกม ส่วน แอล เอ Lakers ทีมเยือนครับ line-up นี้ประกอบไปด้วยเดียนเจโล รัสเซล แคมริดิช ทอเรียน ปรินซ์ เลบรอนเจมส์และแอนโทนี เดวิส เลเกอร์สรั้งอันดับ แปด ในสายตะวันตกครับ ชนะ สิบห้า แพ้ไป สิบสอง เกมครับ win rate อยู่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ การเผชิญหน้ากันระหว่างทางด้านเดมาโดเรซานของชิคาโกบูล ยี่สิบสองจุดสอง แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ วันนี้จะได้ดวลกับมหาเทพคิงเจมส์คิงตลอดกาลเลบรอนเจมส์ ยี่สิบห้าจุดสอง แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ถือว่ายังเฉียบขาดในวัย สามสิบแปด สามสิบเก้า ปีของเลบรอนครับ ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ เกมล่าสุดของชิคาโกบูลครับ ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสวนทางกับ แอล เอ Lakers ครับ ที่พลาดท่าในบ้านให้กับนิวยอร์กนิกส์ แต่อย่างไรก็ตามเกมนี้ แอล เอ Lakers คงมาเน้นแบบเต็มที่ครับ คงต้องการชัยชนะเพื่อเรียกโมเมนตัมของทีมกลับมาครับ แต่ด้วยทางด้านบารมีของทางด้านเดมาโดโรซานในวันนี้ครับ น่าจะต้านเลเกอร์สได้แบบดูเดือดครับ ถ้าเป็นการแพ้คงแพ้แบบไม่ขาดลอยเกิน ห้า แต้มขอกัดฟันเลือกมวยรอง ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ